วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าสนใจมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับปราสาทตาเมือนธม โดยมีหลักฐานสำคัญจากอดีตนายทหารชั้นผู้ใหญ่ ที่เคยดูแลพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยตรง เราได้ข้อมูลที่น่าสนใจจากท่านพลโทกนก เนตรคเวสนะ อดีตรองแม่ทัพภาคที่สอง และอดีตผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี ท่านเคยรับผิดชอบดูแลพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาโดยตรง โดยเฉพาะบริเวณปราสาทตาเมือนธม ท่านได้ออกมายืนยันเป็นเสียงเดียวกับแม่ทัพกุ้งพลโทบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่สองคนปัจจุบันว่า ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนโต๊ด ปราสาทตาควายเป็นของประเทศไทย พลโทกนกยืนยันว่าทั้งสามปราสาทนี้อยู่ในเขตประเทศไทย โดยยึดตามแผนที่ หนึ่งต่อห้าหมื่น ของกองทัพไทย ซึ่งมีภาพถ่ายชัดเจน สิ่งที่น่าสนใจที่สุดคือในช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด มีรั้วกั้นแนวชายแดนชัดเจน ทหารไทยเป็นผู้ถือกุญแจเปิดปิดตามเวลา หากนักท่องเที่ยวชาวกัมพูชาจะขึ้นมาเที่ยวที่ปราสาทตาเมือนธม จะต้องมารับบัตรคิวก่อน ผ่านขึ้นไปเที่ยวบนปราสาท พลโทกนกได้เปิดหลักฐานสำคัญเป็นภาพนิ่งที่ถ่ายจับผู้นำทหารของกัมพูชาเมื่อวันที่ สิบสาม สิงหาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ซึ่งเห็นแนวรั้วปราสาทตาเมือนธมชัดเจน ท่านกล่าวว่าผมถ่ายภาพนี้ไว้ในวันที่ สิบสาม สิงหาคม ห้าสิบเอ็ด ยืนอยู่ที่รั้วทางขึ้นปราสาทตาเมือนธมฝั่งประเทศไทย ในภาพมีพลโทเจียมอน ผู้บัญชาการภูมิภาคทหารที่สี่ ตัวผมพลตรีกนก ผู้บัญชาการกองกำลังสุรนารี พลเอกเนียงพาด รัฐมนตรีช่วยว่าการกลาโหมของกัมพูชา และพลตรีสหไรดึกไว้เป็นหลักฐาน พลโทกนกเคยให้สัมภาษณ์ในรายการ Off the Record ทางช่อง พี พี ที วี ว่าก่อนเกิดการปะทะกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ บริเวณปราสาทตาเมือนธม มันมีรั้วรอบขอบชิดถึงสองชั้น ทหารกัมพูชาหรือชาวกัมพูชาที่จะขึ้นมาเที่ยว ต้องได้รับอนุญาตจากทหารไทยก่อน ถ้าทหารไทยไม่เปิดรั้วให้ก็เข้ามาไม่ได้ แต่รั้วดังกล่าวได้หายไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และสุดท้ายแล้วรู้ว่ามันหายไปในสมัยรัฐบาลคุณยิ่งลักษณ์ชินวัตร เมื่อย้อนไปดูข้อมูลพบว่าช่วงปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อยู่ในยุครัฐบาลนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตร ส่วนผู้ดำรงตำแหน่งแม่ทัพภาคที่สองขณะนั้นคือพลโทธวัชชัยสมุทรสาคร รัฐบาลในยุคนั้นของอดีตนายกยิ่งลักษณ์ชินวัตรมีนโยบายรื้อฟื้นความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาเพื่อลดความตึงเครียด ฝั่งไทยเราเลยเปิดประตูรั้วออก แล้วก็ส่งเสริมการท่องเที่ยวในขณะเดียวกัน หลังจากรั้วดังกล่าวถูกรื้อออกไปในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ และมีการทำข้อตกลงให้ทหารไทยและทหารกัมพูชามาช่วยกันดูแลปราสาท ฝั่งละห้านาย มาตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จนถึงปัจจุบัน ทำให้กัมพูชายกข้ออ้างนี้ว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ในดินแดนกัมพูชาจนนำไปสู่การยื่นฟ้องต่อศาลโลก จากเพจ Facebook ของคุณวัฒนานานุ่วม นักข่าวสายทหาร โดยคุณวัฒนาโพสต์ข้อความว่าพลโทบุญสินภาคกลาง แม่ทัพภาคที่สองบอกว่า ตอนนี้พร้อมแล้วในการจัดสร้างรั้วกั้นเขตปราสาทตะเมินธม ถ้ารัฐบาลสั่งขอแค่สั่งมาเท่านั้น เพราะในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด ทหารไทยเคยสร้างรั้วไม้สองชั้นกั้นแดนไทย ดังนั้นชาวเขมรจะข้ามมาก็ต้องผ่านรั้วนี้ แต่ปรากฏว่ามันพังทลายลงไปตอนสู้รบกันในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ แม่ทัพภาคที่สองบอกไม่สามารถสั่งสร้างรั้วเองได้ ต้องรอเป็นขั้นเป็นตอน ขอแค่รัฐบาลสั่งมาเท่านั้น เดี๋ยวจะสร้างเลย เพราะคาดว่ามันจะมีผลกระทบตามมาพอสมควร ถ้าเกิดว่ามีการปิดกั้นหรือไปสร้างรั้วแบบกระทันหัน บิ๊กกุ้งยังบอกอีกว่าที่เขมรบอกว่าจะมาทำมนต์ดำใส่นี้ไม่กลัว และก็บอกว่าที่ผ่านมาทหารอดทนอดกลั้น เพราะว่าฝั่งนั้นยั่วยุ ตอนนี้ชาวเขมรก็ดีทหารเขมรก็ดีขึ้นมาที่ปราสาทตาเมือนธมตาควายมากขึ้นกว่าเดิม และก็ไปป่วนแถวปราสาทโดนตรวน แถวแถวสะตาโสม แนวปราสาทเขาพระวิหารด้านจังหวัดศรีสะเกษด้วย ไม่ใช่ยั่วยุแค่จังหวัดสุรินทร์ ตอนนี้ตามตะเข็บชายแดนบิ๊กกุ้งบอกว่าไปทั่วเลย บิ๊กกุ้งยังบอกอีกว่ากำลังทหารของท่านก็ต้องใช้ความอดทนอดกลั้น ใครโมโหก่อน คนนั้นก็จะแพ้ ก็จะเป็นฝ่ายเพลี่ยงพล้ำต่อการยั่วยุ ตอนนี้มีชาวกัมพูชาเข้าไปแสดงสัญลักษณ์กันเยอะมาก ก่อนหน้าถึงขั้นที่ว่าเคยมีภรรยาของอดีตผู้บัญชาการสูงสุดของกัมพูชาไปร้องเพลงชาติมาแล้ว หลังจากนั้นก็มีพระไปทำพิธีบ้าง คนนุ่งผ้าขาวม้าผ้าพันคอมีธงชาติกัมพูชาบ้าง ซึ่งมีข้อตกลงกันแล้วว่าอย่าทำอะไรที่เป็นเชิงสัญลักษณ์แบบนั้น ก่อนหน้าถึงขั้นที่ว่าเคยมีฤาษีไปทำพิธี ก็มีการห้ามปรามกันอย่างต่อเนื่อง พอมันเป็นแบบนี้ก็เลยมีข้อเรียกร้องว่า ไทยเราปิดไปเลยไหม ปิดปราสาทตะเมินธมชั่วคราวไปก่อน อย่าให้มาเที่ยวเลย เพราะถ้ามาแล้วมันจะเป็นประเด็น มันจะทำให้คนมาแสดงสัญลักษณ์ ฝั่งเราไม่มี จะเป็นฝั่งนั้นฝั่งกัมพูชาที่เขาขึ้นมา แล้วก็ทำแบบนี้อย่างต่อเนื่อง แต่ปรากฏว่าพอเสนอว่าให้ปิดปราสาทตะเมินธม คุณมาเนตออกมาขู่เลยว่า ปิดปราสาทไม่ให้ชาวกัมพูชาไปเที่ยวเมื่อไหร่ เดี๋ยวจะมีเรื่องแน่นอน ถ้าถามว่าคนไทยประชาชนคนไทยจะทำอย่างไรได้บ้าง แม่ทัพภาคที่สองเชิญชวนประชาชนชาวไทยให้ไปเที่ยวทั้งสามปราสาทตามชายแดนไทยกัมพูชา ร่วมกันแสดงพลัง แสดงความเป็นเจ้าของสามปราสาทว่า นี่แหละปราสาทนี้เป็นของไทย ท่านบอกว่าอยากให้ไปถือว่าไปเที่ยว ไปอุดหนุนซื้อสินค้าของพ่อค้าแม่ค้า ที่ตอนนี้ก็ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนด้วย อยากให้ไปแสดงสัญลักษณ์ว่า คนไทยไปเที่ยวเยอะ แสดงว่าเป็นของไทย โดยเฉพาะปราสาทตะเมือนธมที่ตอนนี้มีชาวกัมพูชาเข้าไปแสดงสัญลักษณ์กันเยอะมาก ยังไงก็เชิญชวนคนไทยทุกคนไปแสดงพลังไปเที่ยวทั้งสามปราสาทของเรา แสดงให้เขมรรู้ว่าพื้นที่ตรงนี้เป็นของไทย อย่ามาเคลมมั่วๆ และเรื่องรั้วสร้างปิดตายไปเลยยิ่งดี นี่คือความจริงที่ผมอยากให้ทุกคนได้รับทราบครับ เรื่องราวของปราสาทตาเมือนธม ซึ่งเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับอธิปไตยของประเทศไทย หวังว่าข้อมูลนี้จะเป็นประโยชน์ในการทำความเข้าใจสถานการณ์ปัจจุบันครับ